สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาอีกแล้วนะคะครูดาวค่ะอ่ะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเกี่ยวกับนะคะอ่าเกี่ยวกับอ่า school อ่าเรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกับ school อ่าเดี๋ยวเราไปดูอ่าวิดีโอกันเลยนะคะ
Pencil, pencil, sharpener, sharpener, eraser, eraser, ruler, ruler, book, book, scissors, scissors, chair, chair, desk, desk, pen, pen, bag, bag, pencil, pencil, sharpener, sharpener, eraser, eraser, ruler, ruler, book, book, scissors, scissors, chair, chair, desk, desk, pen, pen, bag, bag.
อ่าเป็นไงบ้างคะอ่ะอ่า repeat after me. Pencil, sharpener, eraser, ruler, book, sister, chair, deck, pen, bag อ่ะทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดกันนะคะอ่ะ อ่าแบบฝึกหัดก็จะมีแบบฝึกหัดของการเติมอ่า vowel นะคะ vowel ก็คืออักษรอ่าสระภาษาอังกฤษ ห้า ตัวนะคะ A E I O U นะคะ ก็เติมช่องว่าง โดยโดยเราสามารถที่จะไปดูจาก วี ซี ดี เมื่อกี้ได้ แล้วก็ stop แล้วก็เติม นะคะ เพื่อที่เราจะจดจำคำศัพท์ได้มากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนที่สองนะคะ ก็เป็นการจับคู่นะคะอ่า อ่าไม่ใช่จับอ่าจับคู่จับคู่รูปภาพกับตัวหนังสือเนาะอ่า ก็ก็เหมือนเหมือนเดิมค่ะ ก็สามารถดูจากอ่า วี ซี ดี ที่ครูเปิดให้ดูเมื่อกี้ หรือไม่ก็ดูจากอันนี้ได้ นะคะอ่า อันนี้ก็เป็น แบบฝึกหัดจะช่วยให้จดจำคำศัพท์ความละเอียดของคำศัพท์ได้มากขึ้นนะคะ ทั้งตัวสะกดตัวอักษรนะคะ ถ้า เราเป็นคนความจำดีนะคะ เราก็เติมแล้วก็จับคู่ เสร็จ จบ อ่ะแต่ถ้าแต่ถ้าเรายังไม่มั่นใจยังจำไม่ได้อ่ะคุณครูก็ให้แนะนำ หลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดแล้วเฉลยแล้วก็ให้นำคำศัพท์มาเขียนใต้ภาพนะคะ ใต้ภาพแล้วก็ แล้วก็ฝึกอ่าน มันจะทำให้เราคล่องมากขึ้นเนาะอ่าเดี๋ยวครูพาอ่าน พาอ่านในแบบฝึกหัดก่อนนะ Repeat after me. School bag, pencil, book, ruler, blackboard, pencil case, eraser, notebook, sharpener, scissor. นะ อ่า school bag นะ desk and chair, scissor, pen, sharpener, calculator อันนี้อะไรคะ book chalkboard Notebook eraser อ่ะไม่ใช่นะคะ อันนี้ ruler eraser computer pen microscope pencil case glove water colors อ่ะการอ่านออกเสียงจะอ่านหลังจากที่เราทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้วนะคะ พอทำแบบฝึกหัดเรียบร้อยแล้ว ก็มาฝึกอ่านคำศัพท์ที่เราทำนะคะอ่ะพอเสร็จแล้วนะคะ พอเสร็จแล้วก็กลับมาที่บทเรียนนะคะอ่ะ Repeat after me. At school. Draw. Do a drawing. Ruler. Pencil. Pen. Eraser. Rubber. Test. Page. Part. Line. Board. Football. Soccer. Teacher. Tennis. Class. Classroom. Alphabet. Letter. Floor. Hockey. Basketball. Deck. Keyboard. Computer. Book. Mouse. Close. Open. Thick. Cross. Music นะคะ อันนี้ใครจะทำแบบฝึกหัดก่อน หรือว่าอ่ะอ่าหรือว่าอ่านให้จบก่อน แล้วค่อยทำแบบฝึกหัดก็ได้นะคะอ่ะพอพอเราเสร็จอ่ะเสร็จแบบฝึกหัดแล้วได้คำศัพท์แล้วอ่าคุ้นหูคุ้นตานะคะอ่ะลำดับต่อมานะคะก็คือฝึกแต่งประโยคอ่ะวันนี้อ่ะคุณครูมีคำถามอ่ะสั้นๆที่ใช้ในการช่วยช่วยให้เราแต่งประโยคได้นะคะ What's in your bag อ่ะมีอะไรบ้างนะคะอยู่ในกระเป๋าของคุณอ่ะให้เขียนออกมานะคะ It is อ่า อ่า is it มีอะไรบ้างนะคะอยู่นะอ่า a book ก็ได้นะคะ Is it อ่า Is it อ่า a pencil Is อ่า is is a อ่า ruler ในกรณีที่มีมากกว่าหนึ่งนะคะ ก็จะใช้อ่าใช้ไง there are ก็ได้นะคะ there are อ่าอะไร pen pen there are pen อ่า book อ่า notebook ก็ได้ notebook อ่า and นะคะอ่า and and อะไรเดียว pen อ่ะ and uh eraser อ่าก็ได้เนาะอ่ะหรือว่าอ่าถ้าไม่ใช้ is it ก็จะใช้ there is a pen ก็ได้ แบบนี้ก็ได้อ่า a book there is a pen a book and แบบนี้ก็ได้นะคะอ่าง่ายๆค่ะทำยังไงก็ได้ให้อ่าให้เราจดจำคำศัพท์ได้อ่าดียิ่งขึ้นเนาะอ่ะลำดับต่อมานะคะพอเสร็จแต่งประโยคเสร็จแล้วก็ให้อ่านประโยคที่เราแต่งอ่า What's in your bag อ่า Is a book, is a pen, is a ruler, there are pens, notebook and eraser. อ่ะ There is a pen, book and a ruler นะคะ อ่ะ ก็เขียนเสร็จแล้วก็อ่านจะให้เราจดจำคำศัพท์ได้ดียิ่งขึ้นนะ อ่ะ พอเสร็จ พอเสร็จทุกอย่างเสร็จแล้ว อ่ะ เรามาเล่นเกม อ่ะ นะคะ เรามาเล่นเกม อ่ะ พอสุดท้ายแล้วเราจะ เราจะดูว่าคำศัพท์ที่เราทำเราจดจำเข้าไปเราจำได้แค่ไหน โดยดูจากภาพแล้วก็บอกออกมาว่าคืออะไร ดูจากภาพ อ่ะ อย่างเช่น อ่า drawing อย่างเงี้ย open เนี่ย table อ่ะ painting color water set เนี่ย อ่ะ water color set นะ football เนี่ยนะคะ อ่า what can you see ก็ให้เราพยายามค่อยๆนึกแล้วก็ค่อยๆพูดออกมานะคะ มันจะทำให้อ่า คือสิ่งที่เรามองเห็นน่ะ เราไม่ต้องไปแปลว่าเป็นอย่างอื่น เราดูภาพแล้วเราก็นึกเป็นภาษาอังกฤษไปเลย อ่า อย่างเช่นเห็น อ่า radio radio ก็ radio ออกมาเลย จะทำให้เวลาเราเอาคำศัพท์มาใช้ได้ดีมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่ะ อันนี้ก็สามารถนำไปใช้ได้ เนาะ อ่ะ อันนี้ก็คือรูปภาพรูปที่หนึ่งนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ อ่ะ อ่ะ อันนี้เป็นอีกเรื่องนึงเนาะ อ่ะ ส่วนอันนี้ก็คืออีก อีกเซตหนึ่งที่เรา เราจะใช้ได้ อ่ะ หลังจากที่เราเรียนต่างๆ เสร็จแล้วเราจะดูว่าสิ่งที่เราเรียนเราสามารถเอาออกมาใช้ได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ อ่ะ เราก็ดู อ่ะ what can you see นะ basketball อ่ะ bird tennis chair computer อ่ะ แบบนี้ค่ะ ค่อยๆไล่ เราเห็นอะไรบ้าง เราก็พยายามดึงออกมาค่ะ เนาะ มันจะทำให้คำศัพท์นี้อยู่ใน memory ของเรานะคะ เวลาเรานึกเราคิดอะไรมันก็เอาออกมาใช้ได้เร็วเนาะ อ่า วันนี้คุณครูดาวฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ